เอาแล้วเนาะก็เดินขอกราบสบายดีแนตะ่มาซมทุกคนก็เนาะมันนี้มาอยู่กับซองเตยเซนนะอีกซองแล้วทุกคนวันนี้เฮัสิมาซุมลูกนักน้อยทุกคนอ้ยสุดเลยทุกคนนี่ก็เป็นสกินเนาะเออเพราะว่าเฮัสิมาดีวิวตอนนี้ซุมไปประมาณเฮามีหนึ่งร้อยหกสิบเพชรเนาะได้อยู่นนยะวะวงบคือมาหน่อยแต่น้องอ้ยมาเป็นดามา อันนี้ก็จุ่มนักนี่นะนักน้อยปะจัดไปโหฮาพิษนี <c> ่ <oughs> โอ้กองทองไอกองทอง,อง,ท,อง,ง,องทั้งเฮ้ยสุดยอดเลยทุกคนไปวะเฮ่อม,มาวะทุกคนขี่มากับดวงอะครับน้องๆครั้งแรกก็ได้เฉยเอาไทยแล้วอันนั้นไทยแล้วอนะันนั้นอืมเอาทุกคนสุ่มบาทเดียวได้เลยบ่อนยอมต้องเอาสก,กินมนันเนาะเฮ้ยบ่ได้บ่นย,ย,ยอมต้องได้สก,กินมันได้ทุกคน เออเอ้กองทองกองทองทุกคนเฮ้ยยังไอ้อสกินมะทุกคนอืมวันนี่มันคือดวงดีทุกคนสุ่มสกินปืนนี่นะโบเคยได้สุ่มนี่แหละปั๊บเดียวอืมนี่สุ่มอีกเนาะต้องได้สกินอีกอันนึงโบมีว่ะสปีดสีดเหลือหกสิบเพชรทุกคนเฮ้ยโบได้วะเอาจังได้โบได้นะทุกคนอืมผิดนำเป็นเหลือสิผิดเนาะเบิดแล้ว เอาทุกคนกราิมาเปลี่ยนสื่ออยู่มันเปลี่ยนเนี่แต่ว่าวที่ก่อนนั่ผมเปลี่ยนก่อเอาตรงมะเกลือมาก่อนทุกคนเหอาหารมาก่อนมีโอ้ยมีหลายทุกคน้อยห้าสิบกล่องลอยเก้าสิบห้ากล่องหอีหีว่ามัวไปเรื่อยกัน,นทุกคนเอาละไปเข้ามากระชิมกดไลค์กดติดตามกดดิงเพื่อเป็นกำลังใจให้คอยนะทุกคนอันนี้กขาชิมากเกลือมัน,น้ทุกคนเอามีนีกเรือหลายเพลิดเตลิม จัดไปจัดไปอ,อือหือ,อ,อยังบปเต็มมาทุกคนจัดไปเกลือไปอีกเอาอีมี้แซ่บแบบข้นงบกขำจัดไปไปอีกยังเหลือสามพันนลทุกคนยังเหลือลายจัดไปอีกให้มันครบรหลือแต่ว่าอาการรีวิวหกนะทุกคนกินไปหลายๆลูกข้อจนหนักน้อยยังเหลือเก้เกาสิบห้าพิษ กนนี่ก็สิบห้ากล่องอ้าวเต็มไปแล้วนะทุกคนอ่ะเต็มรีวิวเจ็ดว่ะสกินกันมานี่ไี่ออกกำลังกายกันว้างสันเอาสกินนี้บวกขักันได้ว่ะนี่ยางเฟียวัทุกคนหืหยอดเอาแล้วสำหรับใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดดิ้งเพื่อเป็นกำลังใจนะคอยนะทุกคนเด้อวันนี้ขอตัวลาไปก่อน